คือต้นละแกงต้นละแกงนี่ก็พอแล้วนะครับ เก็บพอเช้าอยากแล้วก็ปล่อยเขาใหญ่นะครับ อันนี้คืออยากซิมรสชาติผักหวานของครั้งแรกนะครับนี่ก็เลยแต่งนะครับ อยากซิมนะครับเพราะว่าท่านได้ซิมรสชาติผักหวานของอยู่เพราะมันก็อายุบ่ทันใดเขาก็บ่อยากแต่ง
ยกแปลง มีทุกอย่างเลย มีผักหวาน ปลูกไว้หลาย
แห้งแน่บ่แห้งแน่ปลูกรถครับพี่น้องมันเกิดอยู่แล้วล่ะบักทั่วผม บอกแล้ว มาเบิ่งดูปื๊ดนี่นะ นอดินเอาไปแกงนะครับ มันอ่อนดีพุ่นสำหรับวันนี้กับพาพี่น้องเก็บหน่อไม้นะพี่น้องเนาะที่นี่ก็จะไปแปรรูปนะครับ สวัสดีครับทุกคนที่ฮักบ้านนานะครับมื้อนี้ก็ สิพาพี่น้องเฮามาอัปเดตเบิ่ง ผักหวาน ป่านะครับ ที่ว่าผมได้ ตัดแต่งกิ่งไปนะครับ แล้วก็ว่าที่ยอดมันที่แตกหรือยังนะครับพี่น้องเราก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งครับ อากาศช่วงนี้ก็พายุเข้าเด้อพี่น้องเด้อ ตกตลอดกัน แม่น 3-4 มื้อแล้วเด้อครับพี่น้อง ทั้งคอยทั้งแห้งนะครับเมื่อคืนนี่ก็ตกอยู่เบิดคืนนะครับ ดินก็ซุ่มอย่างดีนะครับเหมาะแก่การปลูกต้นไม้นะครับ ผมก็ปลูกลงเรื่อยๆนะพี่น้อง ปลูกต้นไม้ต้นไหลพวกพยุงยางนงยางนาต้นแดงนะครับ ปลูก ลง ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวสิพามาอัปเดต เบิ่งผักหวานป่านะครับพี่น้อง นี่นะพี่น้องมันที่ผมแต่งไปอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ตอนนี้เขาก็นี่ครับ กำลังแตกยอดนะครับ อันนี้คือแต่งไว้แต่กินเองนะครับพี่น้อง บ่ได้ว่าขายนะครับ เฮ็ดไว้กินเองนะครับ คือไว้บริโภคของ ครับ นี่ครับ กำลังแตกนะพี่น้องเฮ็ดไว้ 8-9 ต้นเนี่ยนะครับเลยพาไหลเบิ่งแต่ละต้นว่ามัน แตกจังไดนะครับ อันนี้ผักหวาน2 ปีนะครับเนี่ยอายุ2 ปี แต่ถ้าอยากให้ดีจัก3 ปีพี่น้องค่อยแต่งมันนะครับ แต่นี้เขาก็อยากซิมนะครับอยากซิม แต่ว่ากะทิบ่เก็บโดนนะครับกะทิปล่อยเอาใบเอาอย่างมันนะครับ เพื่อให้เขาแตกขึ้นไปอีกให้มันต้นใหญ่ๆนะครับ พอแต่ซุ้มนี่ออกผมก็ได้ไล่แต่งต้นอื่นไปอีกนะครับ นี่นะครับ กำลังแตกยอดนะครับพี่น้องเห็นบ่แล้วก็ได้กินแล้วนะครับนี่ ที่ซิมเบิ่งแล้วก็ที่ปล่อยให้เขาแตกขึ้นนะครับให้เขาแตกงาหลายๆนะครับให้เขา สร้างกิ่งการสาขาเขาออกมาอีกนะครับอันนี้คือต้นแรกนะครับ นี่มูนี่มันต้นบ่ทันใหญ่ผมก็จะปล่อย นี่มูนี่บ่ได้แต่งนะครับปล่อยเขาเอางาเอากิ่งเขาก่อน มาเบิ่งต้นนี้ครับทีนี้ นี่ อันนี้กำลังแตกนะครับ พะเยาะพะแยะออกมานะครับนี่ ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปที่แล้วก็ที่เห็นผมแต่งอยู่นะครับ แต่งพะเยาะในมื้อนี้กำลังแตกนะครับนี่ เดี๋ยวก็เต็มนะครับพุ่นละปัดมันยอดแดง เต็มนะครับเดี๋ยวที่พามาพี่น้องเขามาเก็บ อีกนะครับ อันนี้บ่ได้แต่งนะครับเจอแมงอีนุน ผักหวานผม ต้องมาแต่งออกนะครับ แมงอีนุนคือแมงสังงอบบุพี่น้องมันกัดกินนี่ เห็นเบิดเลย ปลาคำแปรกำลังนี่ครับแตกใบยังงามครับเป็นพุ่ม ฝนตกดีเสร็จแล้วพี่น้อง อย่าเบิ่ง แตกยอดไม้เบิดนะครับ นี่ครับ ถ้าเขาแต่งกิ่งแล้วเขาปล่อยมันก็ติดสร้าง กิ่งก้านสาขาเขาออกมาทันทีแล้วครับ เนี่ยพี่น้องเบิ่ง มันกำลังแตกนะครับ เขาหลีเขาก็จงใบจงแหนงเข้าไว้แต่ให้เขา ปรุงอาหารน้ำเด้อพี่น้องมันมาหลีเบิดเด้อครับ จงใบจงอย่างนี้นี่กำลังแตกนะครับ กำลังแตกไหม เต็มเลยครับ อันนี้คือต้นที่3นะครับ ก็มาอีกต้นหนึ่ง นี่กำลังแตก เต็มเลยครับ เป็นผักหวานป่านะครับ ปลูกในดินทรายนะครับก็ยังปลูกได้เลยพี่น้อง ตะเงิดบ่ปกติต้องปลูกดินเหนียวดินภูเขาดินนั่นดินโพนนะครับแต่ว่าผมปลูกใส่ดินทรายเลยนะครับ เป็นดินทรายเลยนะครับ เดี๋ยวพี่น้องมันกำลังแตก เบิ่งใกล้ๆนะครับ เนี่ยเราก็ได้ซิมแล้วครับเราก็จะ ได้เก็บไปแกงใส่ไอ้ ยังก็เห็ดฟางเห็ดเฟียงแล้วนะครับนี่ เขาทาพี่น้อง นี่แหละครับ แต่ว่าต้องใจเย็นๆจักหน่อยนะครับมันก็เป็น ปี2ปีนะครับกว่าจะได้แบบนี้นะพี่น้อง ต้องใจเย็นจักหน่อยนะครับเดี๋ยวให้มันแตกหลายๆก่อนนะครับผมจะมาถ่ายพี่น้องเขาเบิ่งอีก มูนี่ก็ ใหญ่หลุดลั่นกันไปนะครับมูนี่ เปียพี่น้องอยู่ใต้ต้นคำเปียอีกนะครับ มีอยู่2ต้นพุ่นนะ ว่าได้แต่งกิ่งนะครับเพราะอันนี้เป็นกิ่งที่ว่าถือเครื่องตัดหญ้านะครับ มันขาดเลยเด้อพี่น้องเห็นบ่แต่ว่ามันสร้างลำต้นของเขามาใหม่นะครับ เขาสร้างต้นไม้ ได้ต้นใหญ่กว่าเก่านะครับ เครื่องตัดหญ้าตัดนะครับเนี่ย เจอเครื่องตัดหญ้านะครับ เดี๋ยวพาไปต้นที่ว่ามันถือเครื่องตัดหญ้าอีกนะครับ นี่ พี่น้อง ขาดจดปดเลยต้นบักใหญ่พร้อมนะครับ แต่ ถือเครื่องตัดหญ้าเบี้ยพี่น้องเบิ่งนี่3ต้นพอนะบ่แม่นต้นน้อยนะครับเนี่ยผักหวานบ่แม่นตายง่ายๆนะครับมันบ่ได้ตายนั่นนะครับ เห็นบ่ ถือเครื่องตัดหญ้านะครับมันกำลังสร้าง3ต้นเองแต่ที่แตกภูมิใหญ่กว่าเก่านะครับนี่ เห็นบ่ครับ ถือเครื่องตัดหญ้าพี่น้องเบิ่งต้นงามโลดเห็นนะ นี่นะ แต่ว่าเขาก็สิสร้างลำต้นบ่ทราบปานใดพี่น้องมันสิเร็วอยู่นี่เขากำลังสร้างขึ้นมานะครับอีกหน่อยมันก็สิแตกพุ่มนะครับ แล้วพี่น้องค่อยมาเบิ่งกันนะถือเครื่องตัดหญ้าก็บ่ต้องกังวลนะพี่น้องเครื่องตัดหญ้าก็ซ้ำเขาเอิ้นหยังก็ตัดมันตัดแต่งกิ่งมันดิเขาเอิ้น เลยนะครับนี่ต้นใหญ่เลยนะครับนี่3หน่อนี่3ใบต้นนี่ กำลังสร้างลำต้นนะครับนี่ พุ่นนะ นี่คือถือเครื่องตัดหญ้านะครับ หลายต้นเติบ แต่พวกนี้มันถือฝนนะพี่น้อง ผักหวาน ผู้ใดบุกกับพี่น้องเบิ่งเอาอย่างน้ำมาปลูกติดเลยนะครับ ผักขากำลังเริ่มงามนะครับต้องได้ไล่แต่งกิ่งผักขาได้พี่น้องประเทศนี้ ที่แรกผักขาของผมมันติดเลี้ยงแอแมะแอแมะอยู่นะครับเลี้ยงแบบนั้น พอหลายปีเขาเบิ่งพี่น้องเริ่มเขียวบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังนะครับ นี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังครับเริ่มสิมียอดแล้วเขาก็ยาง แล้วก็แต่งกิ่งนะครับแบบนี้ แต่งกิ่ง โอ้เขาท้า แต่ผักหวานนะพี่น้อง แต่ง มูนี่กำลังมูนี่แต่งที่หลังนะครับมูนี่ กำลังอันนั้น กำลังติดแตกนะครับกำลังเป็นน้อยๆน้อยๆนะครับ กำลังแตกมีอยู่อันนี้แต่งล่าสุดนี่3ต้นนะครับนี่อันนี้ กำลังเป็นสีเขียวๆนะครับ กำลังเป็นตาหมดน้อยๆขึ้นมานะครับ น้อยๆขึ้นมา นี่มูนี่ นี่ต้องเอากรรไกรมาตัดนะครับต้องใช้หน้าผมมาหลีไว้นะครับ ต้องแต่งนะครับต้องตัดอันนี้เพิ่นบ่ได้แต่งนะครับ หลีได้ซื้อแต่บ่ได้ตัด ต้องเดี๋ยวเอากรรไกรตัดกิ่งมาแต่ง ให้เขา คือต้องหนีบนะครับบ่หนีบบ่ได้นะครับ ก็หลายต้นเติบครับ พี่น้อง แห้งแต่ถือฝนแห้งแต่ขึ้นดีนะครับผักหวานนี่ อยู่มุมทางนี้ก็หลายต้นนะครับ กำลังขึ้น นี่ก็ผักหวานนะครับผักหวาน ต้นใหญ่บ่เท่ากันนะครับพี่น้อง บ่ตายเลยพี่น้องอุ้ยนะ ขึ้นมาให้เฮาอยู่ นี่อันนี้ก็ อันนี้มันสอดมาใหม่ตัวนี้ สอดมาจากอันหากมันเลยตัวนี้ครับพี่น้องเบิ่งอันนี้ เขาสอดมาจากรากเขาเลยเด้อครับนี่ เห็นบ่ครับพี่น้องแตกเอาต้นไม้ แตกเอาลำต้นไม้เลยครับ นี่ เห็นบ่ครับ ก็หลายต้นเติบครับ แล้วก็ นี่เกิดจากในมันนะครับนี่ เมล็ดจากเมล็ดนะครับนั่นนี่ ได้ละพี่ครับอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่คือแตงพร้อมกันกับชุดแรกครับอันนั้น3ต้นนั้น แตงชุดหลังนะครับนี่ คืออีกจักหน่อยก็ได้เก็บแล้วนะครับบ่โดนนะครับนี่ คือต้นละแกงต้นละแกงนี่ก็พอแล้วนะครับ เก็บพอเช้าอยากแล้วก็ปล่อยเขาใหญ่นะครับ อันนี้คืออยากซิมรสชาติผักหวานของครั้งแรกนะครับนี่ก็เลยแต่งนะครับ อยากซิมนะครับเพราะว่าท่านได้ซิมรสชาติผักหวานของอยู่เพราะมันก็อายุบ่ทันใดเขาก็บ่อยากแต่งนะครับนี่ แต่ว่าที่ได้ซิมเร็วๆเดี๋ยวพี่น้องเขาจะมาเก็บพร้อมกันนะครับ ผักหวาน เห็นไหมครับ หมูผมแต่งไปผมก็ไปช้ำไว้นะครับ มันก็จะมีหมูยั้งหมูตายเนี่ยนะครับแต่ว่าดีกว่าทิ้งซื่อนะครับเอาไปช้ำไว้ถ้ามาปลูกในป่าของมันเก่าคือเก่านี่แหละ ไปช้ำไว้นะครับ ถ้ามันแตกออกมาเขาก็มาปลูกเลยนะครับนี่แหละมันถ้ามันแตกลักษณะแบบซ้ำๆนี่พี่น้องเอาลงหลุมได้เลยนะครับผักหวานหมูที่เขาตัดกิ่งมันที่ว่าบ่แก่บ่อ่อนจนเกินไปเอาเขาไปช้ำไว้มาพี่น้องแล้วเขาแตกออกซ้ำเนี่ย ซ้ำนี่ เขาเอามาลงดินเลยแล้วก็เอาเข่งหรือว่าเอา ตะแลนดำนะครับคุ้มไว้นะครับ บ่ให้เขาถึกแสง จัดนะครับบัดนี้เขาก็สิค่อยๆแตกหากแตก ยังออกไปในดินนะครับไปกินอาหารแล้วเขาสิยังนะครับ ผมก็เฮ็ดคือกันแบบนี้ครับอยู่หลายต้นอยู่ นะครับให้เขาแตกลักษณะแบบนี้ให้เขาแตกหลายถ้าแตกหลายปุ๊บเขาสิเหี่ยวแล้วก็ตายไปเลยนะครับ ให้เขา คือถ้าผู้ใดแต่งแล้วถ้าผู้ใดผักหวานอยากขยายออกเรื่อยๆเขาก็ไปช้ำไว้นะครับ ช้ำแล้วก็ไปปลูกพอเขาโพ เนี่ยซ้ำเนี่ยเอาไปลงหลุมเลยครับแล้วก็เอามีเข่งหรือว่ามีหยังก็ตาม งุ้มเข้าไว้นะครับ เขาก็จะได้ผักหวานเพิ่มมาอีกนะครับ นี่พี่น้อง กะ เฮ็ดไว้พี่น้องเฮ็ดเกษตร ปลูกทุกอย่างนั่นแหละ หญ้าก็เริ่มรกอีกแล้วโอ้ ฝนตกดีเลยพี่น้องเบิ่งพุ่นนะ1 2 3มีหาต้นในตัวงวดนี้พี่น้อง ต้นนี้ต้นนั้นต้นนั้น หลายต้นเติบนะครับ ผักหวาน เดี๋ยวสิพาเลาะไปเบิ่งทั้งข้างหลังอีกนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้แต่งนะครับ ซ้ำเท่าที่กินนี่พี่น้องปลูกซ้ำนี่กับกินบ่หวาดบ่ไหวนะครับนี่ ซ้ำเท่าที่กินนี่จังสิอันนี้ก็สามารถแต่งได้นะครับนี่ ยอดผักหวานนี่ ซ้ำเท่าที่กินนี่ซื้อนี่ห้วย ข้าวเดียวแหละครับ ปลูกจริงๆไว้ นี่เป็นผักหวานดินทรายเด้อพี่น้องบ่แม่นดินภูเขาเด้บ่แม่นดินเหนียวนะครับ ระหว่างป่าผักหวานผมก็ปลูกพวกไม้ยืนต้นเด้ มีพยุงยางนา ต้นสักโอ้หลาย นะครับเพียทั้ง แต่ดอนนี่ก็บ่หน่อยต้นนะครับเป็น10ต้นนะครับนี่ เนี่ยดอนต้นผักกัน ไอ้ต้นไหนยังก็ผักขามแปรนี่ครับดอนนี่ เบิ่งอันผักขาพี่น้องกำลังงามนั้นถือฝนดีหลายนะ เห็นไหมครับ เขาจะให้มันสูงนะมาแต่งไว้แต่งไว้นะครับผักขา แต่งไว้ เดี๋ยวก็ได้ เก็บกินเก็บขายแล้วนี่ผักขานี่ ปลูกอีกเป็นไม้พี่เลี้ยงนะครับ เพียต้นยังงามนะครับ ถึงยังนี่ ต้นมันเป็นเตี้ยๆสงสัยถือข้างตัดหญ้านะครับต้นที่แรก หลายต้นนะครับ1 2 3 4 5 6 6ต้น7ต้นนะครับ8ต้น ดอนนี่ ก็คือ มาแต่งกิ่งถ้ามาแต่งกิ่งก็ได้กินเลยแหละครับ เนี่ย ค่อยให้มันสั่งลำต้น หลายกว่านี้ก่อน อันนี้ก็พาพี่น้องเขาเบิ่ง ผักหวานนะครับดอนไอ้ผักหวานแต่งกิ่ง ที่ผมแต่งกิ่งไว้ถ้า บริโภคเจ้าของเองนะครับบ่ได้ว่าเฮ็ดขายนะครับ ถือแมงกัดพี่น้องเบิ่ง นี่นะเบิ่งพอตะเงาะถึงแมงกัดเบิ่ง มันสั่งเดี๋ยวผมต้องมาแต่ง ให้เขาแตกออกนะครับนี่ แตกเอาลำต้น เพียมันกำลัง ช่วงผักหวานออกเลยเด้อครับนี่ เขาต้องแต่ง เดี๋ยวมาแต่งออกนะครับ แต่งเขาแต่งงานหลายๆ ที่มาแต่งให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ เขากำลังแตก ยอดนะครับยอดอ่อนขึ้น ผักหวานนะครับ ต้นบักงามครับอยู่ใต้ต้นขามเปีย หมูขี้ไล่หมูงามนะครับผักหวาน นี่ก็ ต้น นี่ก็ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับพี่น้องผักหวาน นี่นะครับ แล้วเรามาแต่งให้เขาขึ้นนะครับมาหลีใบให้มันขึ้นนะครับให้มันแตกงา หลายกว่าเก่านะครับเนี่ย ต้องมาหลีออกนะครับ หลีเขาสางลำต้น มะขามเปียกจากย่ำใดจะได้กินน้อยผู้นี้ก็ได้ แต่ต้องเจอฮอร์โมนฉีดพ่นนะครับนี่ ให้มันติดหมากติดผล สร้างแต่ว่าเป็นห่มเป็นเงาดีครับเริ่มใหญ่ดีครับ แต่ว่าก็ที่บ่ให้มันขึ้นสูงครับเราต้องเอากัน เอาบันไดนะครับขึ้นมาตัดไว้ นี่ครับ บัก ขามเปียน หมู่ผมนะครับของไอ้ พันธุ์เกษตรนะครับผมซื้อมาน้ำมูนะครับแต่ว่าถ้าผู้ใดอยากได้ ก็บ่รู้ว่ามีบ่พี่น้อง นี่นะครับ ของผมซื้อมาน้ำมูเป็น8ต้นผมครับ นี่แหละกำลังนี่ แล้วก็ปลูกเพิ่มของไอ้เพชรนนไทยน้ำนะครับ 1 1 2 3 4ปลูกเพิ่ม4ต้นครับก็นี่เลยกำลังแตกขึ้น มะขามเปียนะครับ คือผสมผสานครับเป็นป่าดงดิบนะครับในอนาคตซื้อนี่ ที่มีผักหวาน ต้นไม้มะขามเปียครับผสมลงกันเลยนะครับ นี่แหละ ก็ ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ก็ฝากกดติดตามนะครับสำหรับผู้ใดมาเกษตรนะครับเกษตรเชิงมั่วนะครับ ปลูกอยากปลูกยังกับปลูกลงไปนะครับ นี่ครับมีเสียบทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เกษตรเชิงมั่ว ปลูกได้วัด ทุกอย่างขอให้เป็นแนวกินนะครับ ผักหวานก็ทั้งในทั้งเม็ดมันน้ำนะครับผมเอามาเหน็บไว้ เขาก็คอยทยอยโผล่ขึ้นมานะครับ หมูโพหมูบอนะครับ บักส่วนบักตะกัวเพิ่งห่มดีเถอะพี่น้อง นี่ครับให้มันเป็นห่มเป็นเงาเงานะครับ ฝนตกทุกมือลมเรือนดีดีครับพี่น้อง ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ